ขณะที่แม่ทัพภาคที่สามสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช พลโทปรีชาจันทร์โอชาเมื่อวานนี้
แสดงพูดถึงกรณีที่ UN ออกแถลงการอย่างที่บอกไปเนี่ยนะคะท่านบอกการที่ UN ออกมาแถลงการแบบนั้นจะส่งผลกระทบต่อสายตานานาประเทศหรือไม่อันนี้ต้องไปถามฝ่ายความมั่นคงที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงเพราะว่าถ้าหากว่าตอบลงลึกในรายละเอียดแล้วเกิดความคลาดเคลื่อนบางประการเดี๋ยวมันส่งผลกระทบหลายอย่างเนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนส่วนกรณีที่ UN ติงเรื่องการใช้ศาลทหารในการพิจารณาคดีต่อผู้ที่เคลื่อนไหวต่อต้านรัฐประหารนั้นพลโทปรีชาบอกว่าก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าในสถานการณ์ปกติศาลทหารใช้ตัดสินคดีที่เกี่ยวข้องกับระเบียบวินัยทหารแต่ในสถานการณ์ไม่ปกติเช่นนี้ตั้งแต่มีการประกาศกฎอัยการศึกคสช.มีประกาศฉบับที่สามสิบเจ็ดเรื่องความผิดที่อยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีของศาลทหารชัดเจนแล้วจึงสามารถดำเนินการได้ยืนยันว่าผ่านมาหลายเดือนศาลทหารดำเนินการตามหลักสิทธิมนุษยชนด้วยความยุติธรรมตามที่ทั่วโลกยอมรับทุกประการ